ช่อดอกไม้ปริศนา ทำบุ๋มปนัดดายิ้มแก้มปริ แฟนๆลุ้นรีเทิร์นอดีตสามี หลังจากเลิกรากับสามีไปแล้ว สำหรับดาราและพิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ที่ประกาศโสดและแยกทางรักกับเอกเอกรินทร์นิลเศรษฐี เทรนเนอร์หนุ่ม โดยมีปัญหาจากเรื่องส่วนตัวที่ฝ่ายชายติดเกมอย่างหนัก ล่าสุดดูเหมือนทั้งคู่อาจจะมีลุ้นรีเทิร์นรัก เมื่อบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ภาพถือกุหลาบช่อใหญ่ พร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณค่ะ ก่อนที่จะมีแฟนคลับเข้ามาถามว่าเป็นดอกไม้จากหนุ่มปริศนาคนไหน ก่อนมีคนเข้ามาโพสต์ถึงเจ้าของดอกไม้ปริศนาว่า เล่นเกมมะ ใครให้เขาว่าเขาจุดๆๆ ก่อนที่สาวบุ๋มจะเข้ามาตอบว่า หุหุหุอย่าเพิ่งรีบเฉลยสิ งานนี้ทำเอาหลายคนต่างลุ้นว่า บุ๋มปนัดดาและเอกเอกรินทร์จะกลับมาปรับความเข้าใจและรีเทิร์นรักกันได้อีกหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ